สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปวีดิโอนี้เป็นคลิปวีดิโอประกอบการเรียนการสอน เรื่องโคลงภาพพระราชพงศาวดาร ตอนพระสุริโยทัยขาดคอช้าง สาระการเรียนรู้ที่ ห้า วรรณกรรมและวรรณคดี รายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ที่มาของเรื่อง คัดมาจากหนังสือโคลงภาพพระราชพงศาวดาร โดยนำมาให้นักเรียนได้เรียนจำนวนสองโคลงภาพคือ โคลงบรรยายภาพที่สิบ แผ่นดินสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ภาพพระสุริโยทัยขาดคอช้าง พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และโคลงบรรยายภาพที่ห้าสิบหก แผ่นดินสมเด็จพระเจ้าเสือ ภาพพันท้ายนรสิงห์ถวายชีวิต พระนิพนธ์ในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ ซึ่งภาพสุริโยทัยขาดคอช้างได้รับรางวัลที่สาม เป็นภาพเขียนฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ลักษณะคำประพันธ์เป็นแบบโคลงสี่สุภาพ เรื่องย่อโคลงประกอบภาพที่สิบ พระสุริโยทัยขาดคอช้าง เนื้อเรื่องกล่าวถึงพระเจ้าบุเรงนองกษัตริย์พม่า ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิทรงนำทัพออกสู้รบ สมเด็จพระสุริโยทัย พระอัครมเหสี จึงทรงเครื่องเป็นชายตามเสด็จออกไปรบ เมื่อสมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิเสียที พระเจ้าแปรใส่ช้างตามมา สมเด็จพระศรีสุริโยทัยจึงขับช้างออกรับช้างศึกไว้ เป็นจังหวะเดียวกับพระเจ้าแปรจ้วงฟัน สมเด็จพระศรีสุริโยทัยถูกพระแสงของง้าวฟันสิ้นพระชนม์อยู่กับคอช้าง พระราชโอรสทั้งสองพระองค์ได้กันพระศพกลับเข้าพระนคร เนื้อเรื่องโคลงประกอบภาพที่สิบ ภาพพระสุริโยทัยขาดคอช้าง มีจำนวนหกบทด้วยกัน บทที่หนึ่ง บุเรงนองนามราชเจ้าจอมรามันเฮย ยกพยุหแสนยายิ่งแกล้ว มอญม่านประมวลมาสามสิบหมื่นแห่ ถึงอยุธเยศแล้วหยุดใกล้นครา คำศัพท์ที่ควรรู้มีดังนี้ รามัน หมายถึง มอญ พยุหแสนยา หมายถึง มีทหารจำนวนมาก ม่าน หมายถึง พม่า นครา หมายถึง เมือง ประมวล หมายถึง รวบรวมเป็นหมวดหมู่ เมื่อถอดคำประพันธ์บทนี้ ความว่า บุเรงนองเจ้าเมืองมอญหรือประเทศพม่าในปัจจุบัน ยกทัพทหารกล้าประมาณสามแสนคนมาถึงเมืองอยุธยาแล้วและหยุดอยู่ใกล้เมือง โคลงประกอบภาพที่สิบ บทที่สอง พระมหาจักรพรรดิเผ่าภูวดลสยามเฮย วางค่ายรายรีพลเพียบล่า ดำริจักใคร่ยนต์แรงศึก ยกนิกรทัพกล้าออกตั้งกลางสมร คำศัพท์ที่ควรรู้ เผ่าหมายถึงผม ภูวดลหมายถึงแผ่นดิน เผ่าภูวดลจึงหมายถึงพระเจ้าแผ่นดิน นิกรหมายถึงหมู่หรือพวก สมรหมายถึงการรบ ถอดคำประพันธ์สำหรับบทที่สอง สมเด็จพระมหาจักรพรรดิพระเจ้าแผ่นดินแห่งสยาม จึงนำทัพกำลังพลออกตั้งค่ายเตรียมรับศึกและดูกำลังฝ่ายตรงข้าม แล้วนำกำลังพลออกมากลางสนามรบ บทที่สาม บังอรอัคเรศผู้พิสมัยท่านนา นามพระสุริโยไทยออกอ้าง ทรงเครื่องยุทธพิชัยเช่นอุปราชแห่ เถลิงคชาธารคว้างควบเข้าขบวนไคล คำศัพท์ที่ควรรู้ บังอรอัคเรศหมายถึงนางผู้เป็นเอก ในที่นี้คือพระสุริโยไทย เครื่องยุทธพิชัยหมายถึงเครื่องแต่งกายที่แต่งออกรบ คชาธารหมายถึงช้าง ไคลหมายถึงเดินไปหรือเคลื่อนไป ถอดคำประพันธ์บทที่สาม สมเด็จพระสุริโยไทย พระมเหสีของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิได้แต่งองค์ทรงเครื่องเหมือนกับผู้ชาย เป็นชุดออกศึก เช่นมหาอุปราช แล้วทรงช้างเข้าร่วมรบ บทที่สี่ พลไกกองหน้าเร้าโรมรันกันเฮย ช้างพระเจ้าแปรประจันคดไท้ สารทรงสวดเซผันหลังแล่นเตลิดแฮ ตะเลงขับคดไล่ใกล้หวิดท้ายคชาธาร คำศัพท์ที่ควรรู้ โรมรันหมายถึงรบพุ่งกัน สารหมายถึงช้าง ตะเลงหมายถึงชื่อใช้เรียกขานชนชาติมอญ ถอดคำประพันธ์บทที่สี่ กองทัพหน้าของทั้งสองฝ่ายต่อสู้กัน ระหว่างช้างทรงของพระเจ้าแปรกับช้างทรงของพระมหาจักรพรรดิ แต่พระมหาจักรพรรดิเสียทีต่อพระเจ้าแปร บทที่ห้า นงคราญองค์เอกแก้วกระษัตรี มารมนัสกตเวทียิ่งล้ำ เกรงพระราชสามีมาลายพระชนเฮย ขับคะเชนเข่นค้ำสะอึกสู้ดัสกร คำศัพท์ที่ควรรู้ มารหมายถึง มี มนัสหมายถึง จิตใจ คะเชนหมายถึง ช้าง ดัสกรหมายถึง ข้าศึกศัตรู ถอดคำประพันธ์บทที่ห้า สมเด็จพระสุริโยไทยเกรงว่าพระสวามีจะสิ้นพระชนม์ จึงได้ขับช้างเข้าขวางพระเจ้าแปร และต่อสู้กับพระเจ้าแปรแทน บทที่หก ขุนมอญร่อนง้าวฟาดฉาดฉะ ขาดแล่งตราบอุระหรุบดิ้น โอรสรีบกันพระศพสู่นครแฮ สูญชีพไปสูญสิ้นพจน์ผู้สรรเสริญ คำศัพท์ ขุนมอญหมายถึงพระเจ้าแปร หรุบหมายถึงอาการที่ร่วงลงมา ถอดคำประพันธ์บทที่หก พระเจ้าแปรได้เอาง้าวฟันสมเด็จพระสุริโยไทยขาดสะพายแล่ง สิ้นพระชนม์บนคอช้าง สองพระโอรสคือพระราเมศวรและพระมหินทราได้กันพระศพแล้วนำเข้าสู่พระนคร สมเด็จพระสุริโยไทยสิ้นพระชนม์ไปแล้ว จึงเหลือแต่คำสรรเสริญเยินยอ คุณค่าของโคลงประกอบภาพที่สิบ ภาพพระสุริโยไทยขาดคอช้าง คุณค่าในด้านเนื้อหา พระสุริโยไทยทรงมีความกตัญญูกตเวทีเป็นเลิศ ทั้งต่อพระราชสวามี ตามหน้าที่ภรรยาที่ดี และต่อกษัตริย์ในฐานะข้าแผ่นดิน ยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดิน ไม่ให้ศัตรูเข้ามารุกราน พระวีรกรรมดังกล่าวนับเป็นแบบอย่างของการรักชาติและความเสียสละที่คนไทยพึงตระหนักและจดจำยึดถือเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต คุณค่าในด้านวรรณศิลป์ หนึ่ง การเลือกใช้ถ้อยคำที่ให้เสียง เช่น ฉาดฉะ เป็นคำที่ให้เสียงของง้าวที่กระทบกัน สอง เลือกใช้คำที่ให้ภาพ ทำให้ผู้อ่านเกิดจินตนาการถึงภาพกองทัพที่ยิ่งใหญ่ เข้าต่อสู้กันอย่างชุลมุน ภาพช้างต่อสู้เหมือนเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์จริง ทำให้รู้สึกราวกับว่าอยู่ร่วมในเหตุการณ์จริง ประการที่สาม มีการสรรคำที่ให้ภาพ เช่นคำว่า หลุบดิ้น หลุบหมายถึง อาการของสิ่งของที่ร่วงพลูลงมา ดิ้น หมายถึง อาการที่สะบัดหรือฟาดตัวไปมาอย่างแรง ร่างของพระสุริโยไทยทรุดลงซบกับคอช้าง สร้างความสะเทือนใจอย่างยิ่ง คุณค่าด้านสังคม ทำให้เห็นสภาพทางประวัติศาสตร์ สภาพสังคม การทำสงครามในสมัยโบราณ ที่ผู้นำออกรบด้วยความกล้าหาญ และยังแสดงให้เห็นถึงคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมของคนไทย ที่แสดงถึงความกล้าหาญของพระสุริโยไทย ที่แต่งเป็นชาย เพื่อออกรบด้วยใจกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ด้วยความรักและเสียสละที่มีต่อองค์กษัตริย์ ซึ่งเป็นพระราชสวามี สำหรับคลิปวีดิโอประกอบการเรียนการสอน เรื่องโคลงภาพพระราชพงศาวดาร ตอนภาพพระสุริโยไทยขาดคอช้าง มีให้นักเรียนได้เรียนรู้เพิ่มเติมในหนังสือเรียนรายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน วรรณคดีและวรรณกรรมม สอง หน้า สอง ถึงหน้า แปด นักเรียนอย่าลืมทบทวนความรู้อีกครั้งจากหนังสือดังกล่าว และทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนความรู้ความเข้าใจนะคะ สวัสดีค่ะ